เบาที่สวัสดีพี่ๆน้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับแนวทางฮานอยประจำวันศุกร์ที่ 5 นะครับ ธันวาคม 68 เสียงเจ้าใหม่แล้วตอนเช้าๆกับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะก่อนอื่นเบาที่ก็สวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิก FC ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่ๆสมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ด้วยนะครับผมเนาะตามมาต่อสลับแนวทางฮานอยผมประจำวันศุกร์ที่ 5 แล้วในมาชิกนะครับผมธันวาคมละนะแป๊บเดียวเนี่ยมาชิก จะครึ่งเดือนละสลับเดือน ธันวาคมเนี่ยมาชิกนะครับสลับวันนี้ก็โอ้มาพร้อมกับ เสียงไก่ขันคือเก่านะครับสำหรับวันนี้เนาะนะครับ ยังไงขอเป็นวันที่ดีสำหรับสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันแล้วกันสำหรับวันนี้ได้มาชิกนะครับผมเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะกดการแจ้งเตือนด้วยเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆมาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางจากบ่าวทีทุกๆแนวทางถือว่าคัดเน้นหมดเลยมาชิกขอบคุณที่มาชิกไว้ด้วยกันแล้วกันที่ยังติดตามและยังส่งกำลังใจนะครับ วันนี้มีเราพัฒนาด้วยนะมาชิกวันนี้มีเราพัฒนา สองทุ่มครึ่ง นะครับแล้วก็ แนวทางสูตรก็ยังถือว่าเดินดีสำหรับในรอบที่ผ่านมาก็เน้น3นะครับสำหรับ ลาวพัฒนาในมาชิกนะครับ ก็มา37เนาะลาวพัฒนานะครับก็ยังถือว่าเดินดีนะครับสำหรับในรอบนี้ก็คัดเน้นคือเก่าสำหรับลาวพัฒนาผมจุดในทางทุ่มมงคลกุมารไข่ในมาชิกนะครับวันนี้เนาะจุดเสริมจันทร์พุธศุกร์นะมาชิกถ้าเกิดที่ชอบก็อย่าลืมไปขอพรตะไคร่เพื่อตะไคร่หนุนโชคหนุนดวงในมาชิกอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูสรุปผลฮานอยเมื่อวานกันเลยนะมาชิกว่าเป็นอย่างไรเนาะนะครับวันนี้ผมมีไลฟ์สายด่วนนะ18 นาฬิกาเนาะนะครับผมอ่ะมาดูสรุปผลกันก่อนนะครับสำหรับเมื่อวานฮานอยมัดรวมนะครับผมเนาะนะครับเป็นมัดรวมนะเมื่อวานผมเด่น3กับ7 7กับ3สำหรับเมื่อวานนะครับ มีใครสังเกตบ้างไหมเนาะเมื่อวาน นะผมจับ3ทั้ง2สูตรเลยเมื่อวานนะครับ ผมจับ3ทั้ง2สูตรเลยทั้งสถิติและก็ ในทางสูตรผมเมื่อวานนะครับผมอ่ะนะเทียบเคียงสีน้อยนะครับผม มีน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับน้อยกิจเนาะ พิเศษนะ ปกติเนาะ แล้วก็ VIP นะครับเทียบเคียงสีน้อยคือเก่าเนี่ยมาชินะครับเมื่อวานน้อยกิจนะครับ82960เนาะ29นะแล้วก็60อ่ะเมื่อวานผมเด่น3กับ7นะครับ พิเศษอ่ะ63133 631นะแล้วก็33โอ้โหเบิ้ลลงเมื่อวานนะแล้วก็ปกตินะ72936 729นะแล้วก็36โอ้โหเมื่อวานมาในตัวนี้เลย36นะครับ แล้วก็ VP นะครับ46329โอ้โหนะครับ463นะ29นะครับโอ้โห VP 36มา2รอบเมื่อวานนี้เด้งมากเลยเมื่อวานเนาะนะครับผมอ่ะขีดประกาศสีแดงก่อนแล้วมาสรุปผลนะครับ นะครับ รอบปกติผมยังถือว่าเดินดีอยู่นะสมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยเนาะนะครับผมอ่ะนะครับ มาดูสรุปผลเมื่อวานในมาชิกนะเนาะนะครับเป็นมัดรวมนะครับ3กับ7 7กับ3สำหรับเมื่อวานเทียบเคียงซีน้อยน้อยกิจนะพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะกระชาติเมื่อวานนะครับ88968 88968ผมเด่น3กับ7ในมาชิกนะครับเมื่อวานนะไม่ลงนะครับสำหรับนอยกิจในมาชิกแล้วก็ ไม่ใช่กระชาตินะครับแล้วนอยกิจนะครับ82960นะ82960นะครับผม3กับ7นะครับเอาไม่ลงนะครับสำหรับ นอยกิจเมื่อวานนะครับผมแล้วก็พิเศษนะครับ63133นะครับ63133โอ้โหนะครับ จับคู่เด่นผมไป34 35 36เนาะนะครับ631มีไหมอันนี้6 536เนาะนะครับอ่ะนะครับ มาเบิ้ลนะฮิมาชิกนะครับเพราะว่าเบิ้ล33เมื่อวานนะแล้วก็เด่น3อีกนะครับสำหรับ พิเศษนะใครการเบิ้ลไม่โชคดีนะครับเมื่อวานเนาะ ชุดนี้เนาะ ขีดเขียวก่อนขีดเขียวก่อนนะครับใจร่มๆนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกการไลค์การแชร์จากฮิมาชิด้วยนะฮิมาชิอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะครับผม แล้วก็ปกตินะ72936โอ้โห729มีไหมไม่มีอันนี้970นะอัน729เนาะนะครับ7ไปอยู่หลักร้อยเนาะนะครับ7ไปอยู่หลักร้อยแล้วก็36โอ้โห36ตัวนี้นี่เลย <laughs> 36ตัวนี้นี่นะ นะครับว้าวมากเลยเมื่อวานนะ ขีดเขียวก่อนใจร่มๆเนาะ ค่อยๆไปเนี่ยมาชินะครับจะเช้านี่36ชุดนี้นะโอ้โหตัวเน้นด้วยนะครับเมื่อวานนี่นะครับ ถ้าใครตามก็เห็นว่ามีโชคเลยแหละแล้วก็ VP นะครับ4 6 3 2 9โอ้โห63มาอีกโอ้โห63มาอีกชุดนี้โอ้โหว้าวมากเลยเมื่อวานนะ นี่นะครับ เด้งเลยนะครับ2เด้งเลยสลับ63 29ไม่ลงนะ29ไม่ลงนะครับผมอ่ะขีดเขียวก่อนขีดเขียวก่อนนะครับ นะครับผมนะครับชุดนี้อีกนะครับ36 63มาในตัวกลับอ่ะสรุปเมื่อวานในมาชิกสรุปเมื่อวานเนาะนะครับ แนวทางผมนะครับ พิเศษเนาะเบิ้ล33ชุดนี้เนาะนะครับมาเบิ้ลนะ33นะ เป็นมัดรวมนะมาชิกเป็นมัดรวมนะครับแต่ในบ้านเขียวจะแยกหน่อยเนาะนะครับผม เด้งเนาะสำหรับ31กับ33นะครับเมื่อวานเด่น3นะแล้วก็ปกตินะก็มาที่36ชนิดเนาะนะครับมาในตัวนี้เลยนะ36ในรอบปกติแล้วก็63ในรอบ EP มาตัวกลับก็ชุดนี้คือเก่านะครับโอ้นะครับถือว่าว้าวมากเมื่อวานก็ดีใจใครมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนั่นแหละนะครับ สำหรับในรอบปกติผมนี้โอ้โหถือว่าเดินดีอยู่ในมาชิกนะครับตั้งแต่ <laughs> เดือนก่อนเลยนะใช่ไหมนะครับ ก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับเมื่อวานวันนี้ทำมาต่อในมาชิกสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผมเนาะนะครับ ดีใจกับมาชิกผู้โชคดีด้วยสำหรับเมื่อวานนะครับวันนี้ก็คัดเน้นคือเก่าเนาะวันนี้ผมมีไลฟ์สายด่วนนะ18 นาฬิกาเนาะนะครับมาทักทายพูดคุยกันแล้วก็มีรูปกุมารไข่นะครับผมเนาะนะครับ ตามมาต่อสำหรับฮานอยวันนี้เนาะนะครับเป็นสูตรเป็นอาหารในมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องสำหรับแนวทางผมก็คัดเน้นคือเก่าเนาะรัฐบาลไทยเสาร์อาทิตย์นะเดี๋ยวผมมาลงคลิปเนาะนะครับ ฮานอย วัน นี้เนาะวันที่ 5 เลยนะสมาชิก 5/12/68 เนาะนะครับยังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไว้ด้วยกันละกันสำหรับวันนี้นะครับผม คัดเน้นคือเก่านะครับสำหรับสูตรแนวทางเนาะ มาดูในตัวเด่นนะครับสำหรับสายออกกำลังกายเนาะบางทีเข้ามาเป็นคู่นะตัวเด่นเนาะ นะครับคาดมาจากแนวทางสูตรเนาะวันนี้นี่ครับ3กับ6นะครับวันนี้ผมเด่น3กับ6 6กับ3นะในตัวเด่นนะครับตรงใจไหมตรงใจแคบเลยนะมาชิ นะครับนะครับบางทีเข้ามาเป็นคู่นะวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะนะครับแล้วก็ตามด้วยนะครับ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะ2ตัวเด่นเนาะ2ตัวเด่นเด่น2ตัวนะครับเด่น3นะครับ3 1เนาะนะครับ3 2 3 4นะเด่น3เด่นละ3ชุดนะสำหรับในชุดจับคู่เด่นเนาะนะครับเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับเนี่ยมาชิกและเด่น6อ่ะ6 5นะ6 7 6 8นะสลับเด่น6เบิ้ลนะ3 3 6 6นะครับสลับในทางเบิ้ลนะครับนะครับ เมื่อวานนี้เบิ้ล33นะในรอบพิเศษเนี่ยมาเช็คดูดิวันนี้3จะทำงานไหม <laughs> นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมาเช็คนะครับผม นะครับทุกตัวเลขถือว่าคัดแล้วมาดูตัวเด่นเนาะนะครับ6336นะบางทีเข้ามาเป็นคู่เนี่ยมาเช็ควิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นเนาะสำหรับสายออกกำลังกายเนาะนะครับ31 32 34นะครับเดือน3ผมเน้นนะครับ34 43นะเดินทางไปอย่าลืมเดินทางกลับจะปลอดภัยบางทีก็ต้องระวังในตัวรองด้วยและเดือน6อะนะครับ6 5 6 7 6 8นะครับผมเน้นนะครับ6 7 7 6นะอันนี้ช่วงนี้ระวัง9หน่อยเพื่อกระดกหัวนะครับผมเอาเฉพาะในตัวเน้นสลับ6กับ9เนาะสลับสายกระดกหัวบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยนะครับผมเบิ้ลก็3 3 6 6นะสำหรับในทางเบิ้ลนะครับผมแคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวเนาะนะครับ ยังให้ระวังเบิ้ลไว้อีกสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็ตามด้วย3ตัวเด่นเด่น3ตัวนะครับผม วันนี้วันศุกร์เนาะนะครับ3ตัวเด่นเนาะ3ตัวเด่น3ตัวนะครับนะครับ2 3 4โอ้โหจับเรียงเลย5 6 7นะครับวันนี้จับเรียงเลยแล้วก็7 6 8นะโอ้โหวันนี้จับเรียงเลยเอ้านะครับ ตัวเลขเป็นไปได้หมดในมาชิกนะครับเนาะชื่นชอบแคปทำให้ชอบผ่านนะครับผม คัดแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะสำหรับแนวทางฮานอยวันนี้นะครับซึ่งตรงกับวัน ศุกร์ที่5นะครับ ธันวาคม 68 สมาชิกนะครับเป็นมัดรวมนะแต่ในบ้านเขียวผมจะมีแยกหน่วยนะแยกหน่วยก็ถือว่าเด่นดีนั่นแหละนะครับผมเนาะนะครับ เด่นนะวันนี้3กับ6 6กับ3สำหรับในตัวเด่นในสมาชิกนะครับวิธีปลอดภัยก็คือในตัวเด่นสำหรับสายออกกำลังกายเนาะนะเป็นมัดรวม 3 1 3 2 3 4 6 5 6 7 แล้วก็ 68นะผมเน้น 3 4 กับ 6 7 นะเดินทางไปอย่าลืมทางกลับจะปลอดภัยช่วงนี้ระวังกระดกหัวหน่อยเนาะนะสมาชิกวงสีแดงๆคือตัวเน้นนะครับบางทีต้องระวังในตัวรองด้วยเนาะนะครับผมเป็นมัดรวมนะครับผม33 กับ 66สำหรับในทางเบิ้ลยังไว้ใช้ไม่ได้นะสำหรับเบิ้ลวันศุกร์วันนี้นะครับแคปเลยนะสำหรับในชุดจับคู่เด่น2ตัวสำหรับ ตัวเน้นช่วงนี้ระวังกระดกหัวใน6กับ9เนาะนะครับในตัวเน้นต้องระวังในมาชิกอ่ะแล้ว3ตัวเด่นก็มี2 3 4 5 6 7 แล้วก็ 7 6 8 นะครับนะครับสลับสายไม่นั่งนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้สลับในทางฮานอยวันนี้นะครับก็คัดแล้วนะครับยังไงขอให้สู่เดินดียังไงขอเป็นวันดีๆสำหรับสมาชิกทุกคนไปด้วยกันแล้วกันเดินดีและก็ขอให้เดินดีต่อเนื่องเนาะนะครับประมาณ2ที่นั่ง3ที่นั่งสลับวันนี้ก็คัดเน้นแค่เก่านะครับผมเอานะครับอ่ะนะครับวันนี้นะผมมีไลฟ์สายด่วน 18 นาฬิกาเนาะนะครับนะครับ เดี๋ยวมาพูดคุยกันนะสมาชิกนะครับสำหรับแนวทางสายด่วนละพนาแล้วก็เลขธูปกุมารไข่ในมาชิกจุดเสริมจันทร์พุธศุกร์เนาะนะครับนะครับสวยนะสำหรับแนวทางธูปมงคลวันนี้รัฐบาลไทยนะครับเดี๋ยวเสาร์รัฐบาลไทยเนี่ยมาลงคลิปเนาะนะครับก็จะคัดเน้นคือเก่านั่นแหละนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีๆขอบคุณทุกๆการไลค์การแชร์จากสมาชิกขอบคุณทุกๆการติดตามจากสมาชิกที่มาติดตามใหม่ไปด้วยกันแล้วกันเนาะนะครับไปสู่เป็นทางในสมาชิกแนวทางมีเข้ามีหลุดสำหรับผู้โชคดีบางครั้งอาจจะมีดวงเข้ามาเสริมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับผมอ่ะนะครับเดี๋ยวเย็นนี้มาลุ้นกันนะครับช่วงนี้การเปลี่ยนแปลงบ่อยอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมไว้เจอกับผมที่ต่อไปขอบคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ